สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันกับช่องน้องจูโน่ดีเหมือนเดิมกันนะครับ วันนี้น้องจูโน่ดีจะมากินมาม่ามาเลเซียนะครับ ที่เผ็ดที่สุดในโลก ผมกะ ยังไม่เคยกินกะลองมากินรอบแรก หาซื้ออยู่แถวบ้านครับ เพราะ แถวบ้านมันมีครับ ผมก็เลยซื้อมาลองดูนะครับ ว่ามันจะเผ็ดขนาดไหน ฉะนั้นไปชิมกันเลยครับ ไม่กล้าเลยทุกคน ขอลองคำเท่านี้ก่อนนะครับ 1 2
บอกมาม่า
3มาม่ามาเลเซีย ผมต้องสู้ โอ้ คนเผ็ดมาก ทุกคนโคตรเผ็ดอะ ทุกคนเผ็ดจริง ทุกคนสุดยอดมากเผ็ดมากครับ โอ้เผ็ดมากทุกคน ก็ว่า อันนี้ไม่ได้โม้นะครับ ของจริงครับไม่ได้ประชดด้วยเผ็ดจริงครับ ข้าเป็นน้องๆหนูๆเป็นพี่แบบ ไม่กล้ากินเผ็ดไม่เคยกินเผ็ดกะ ลองได้แต่อย่าลองคำใหญ่ครับ มันเผ็ด ครับ ของจริงนะครับ อันนี้ของจริงครับ คำต่อไปครับ ก็คำเล็กๆนะครับ เพราะมันเผ็ด เจ้านะครับ
กล้องมันหัวมันเบิ่งเลย
ทุกคน นั่นแหละทุกคน
เผ็ดมากเหรอ
ครับ มาเลเซีย เห็นทุกคนใน YouTube เขากินกันนะครับว่าประมาณ10กว่ากล่องหรือ20กว่ากล่อง เขากินแบบเผ็ดมากครับเขาใช้น้ำโค้กแต่อันนี้ผมใช้น้ำเปล่า เผ็ดจริงครับ โอ้ เผ็ดจริง คน นี่ครับเผ็ดจริงครับ เอาคำใหญ่ๆเลย
กินข้าวกับอะไร
มาม่ามาเลเซีย นี่ครับ คำให จัดไป อร่อย กินต่อกินต่อกว่าจะหมดนะครับเผ็ดมาก ครับ ปากผมแดงครับ ทุกคนอาจจะมองไม่ออกว่าเส้นมันไม่แดงนะครับที่จริงมันแดงอยู่ปรุงแล้วนะครับ แต่มันไม่เห็นเฉยๆครับ นี้ยังไม่แดง อ๋อมันแดงเลย สมกับพริกปีศาจ เผ็ด คำใหญ่ๆนะทุกคน ไม่กล้าทุกคน ตอนนี้น้องจิโน่ขอ ลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้านล่างด้วยครับถ้าใครอยากกินไปหาทุกสาขา เซเว่นอีเลฟเว่นโลตัสก็มีนะครับบ๊ายบาย
เปิดดู YouTube มาดูมาดูจูโน่ดี สนุกสนานเพลิดเพลินด้วยกันทั้งปี อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องจูโน่ดี จูโน่ดี Channel